ดีค่ะแม่นวลค่ะ
จ้าบัดดีจ้า
ค่ะ มาตามแนวทางกับแม่นวลค่ะ ในงวดวันที่ 17 มกราคม68 นี่เนาะค่ะ เอามือลงค่ะคุณแม่ค่ะ
จ้า
คุณแม่ว่าคุณแม่ฝันแล้วว่าสั่นคุณแม่ฝันมื้อไหนคะ
ฝันมื้อวานนี่
ฝันเมื่อวานเนาะค่ะ
เออ กลางคืนนั่นน่ะ
ค่ะ ฝันแนวไหนคะคุณแม่
ยังมาฝันเห็นพ่อก็ยังมา เพิ่นเอิ้นเนาะ เอิ้นกะอัน พ่อนั่นกะสูงขึ้นกว่าเก่าในจักหน่อยเฮาว่าบ่ก็ว่าพ่ออยู่
ค่ะ
ก็พ่ออยู่ เปิดประตูเปิดประตูเพิ่นว่า
ค่ะ
เปิดประตูเด้อเพิ่นว่าจั่งซี้เอ้าไผล่ะพ่อเฮ็ดหยังล่ะ สิเอาไก่ไปไว้เพิ่นว่า
อืม
พ่อน่ะ
ค่ะ
แล้วอุ้มไก่ยังว่าแล้วอุ้มไก่ ตัวหนึ่งยังว่า
ไก่ตัวหนึ่ง
เออไก่นั่น ไก่โตบักใหญ่ได้ไก่นั่น
ค่ะ
แล้วอุ้มไก่ อีพ่อนั่นโอ้
เป็นไก่หยังคะคุณแม่
ไก่ตีทีล่ะไก่
อืม
ตีใหญ่ยังว่า สิเอาไปไว้ในเฮือนเพิ่นว่าสิเอาไปตีเพิ่นว่า
ค่ะ
เพิ่นว่า ว่าจั่งซี้ล่ะ เอ้า เปิดประตูให้แล้ว จักไผหลอกเว้าก็สร้างเถาะ แม่ก็พาไปเปิดออก บ่เห็นหน้าได้ยินแต่เสียงซื่อๆเสียงพ่อนั่นล่ะ
เสียงไผล่ะ โอ้เฮ
บ่เห็นหน้าได้
ได้ยินแต่เสียง
ได้ยินแต่เสียงว่าพ่อ
อืม
ว่าพี่พ่อ
ค่ะ
ได้ยินแต่เสียงแต่ว่าเห็นแต่ทางหลังเราสิเอาอันเปิดประตูเปิดประตูเราว่ากูสิเอาไก่ไปไว้สิเอาไปตีเรา
อืม
เว้าอีพ่อ
ค่ะ
แม่ก็เปิดประตูเข้าไปหาเรา บ่แม่นแม่ไปอันเปิดประตูให้เราว่าซั่นซะ
อืม เปิดประตูให้เราเข้ามา
เออ
อืม
ให้เข้าในเฮือนว่าซั่นนะเราสิเอาไก่เข้าไปในเฮือนไปไว้ในเฮือนเราอะ
โอ้ โอ้เฮือนในเฮือนไผบัดนี้
ก็เฮือนหลังใหญ่นั่นติ
โอ้เฮือนคุณแม่เอง
เออเฮือนหลังใหญ่ๆนั่นติเออ
ค่ะ
แนวเราก็อยู่หันเนาะ เราก็ตายอยู่หันอีพ่อน่ะ
อืม อืม ค่ะ
เออ บ้านนี้ ก็เราว่าเพิ่นฮะ ไสล่ะ คันว่าเอาไก่มาไว้เอาไก่มาไว้จะได้เห็นไก่บ่ไสล่ะคนไปไสไสล่ะพ่อ พ่อแม่ว่า
อืม
แล่นลัดบ่แม่นพ่อ สิออกมาทางนี้บ่เห็นเลย
โอ้
บ่เห็นเลยไปทางนั้นก็บ่เห็น มาทางนี้ก็บ่เห็น แน่อยากเห็นพ่อเนาะว่าอยากเว้านำพ่อแม่นบ่ล่ะ
อืม อืม ค่ะ
โอ้ยก็ยังว่า แม่ละว่าโอ้ย อีพ่อไปไสเอ่ยเอาไก่มาแล้วเพิ่นไปไสเอ่ยบาดนี้
อืม
เราว่าจังซี่
ค่ะ
เออ แล้วก็แล่นไปทางนั้นถามมันอยู่ใกล้ๆเฮือน อีพ่อเพิ่นมานี่เพิ่นไปไสหลัง ว่าซั่นว่า เว้ากันน่ะนะ
ค่ะ
คือบ่เห็นก็เลยว่าจังซี่
อืม
หายตอมไปเลยเอาโลดอีพ่อโอ้ยแม่ว่าแม่ตื่นขึ้นมาแม่แล้วว่า
ค่ะ
ตกใจช่างคิดฮอดพ่อแน่กับปานนั้น
อืม
ดีใจแน่กับปานนั้น
ค่ะ
แล่นหาพ่อ
อืม
อยากเห็นพ่อ
ในความฝันเนาะ
ควรฝันน่ะ
ค่ะ
นางว่า
ก็ฝันบ่ยาวเนาะ
บ่ก็ยังว่า
ฝันสั้นๆ ค่ะ
จื้อได้ซ้ำนี่ล่ะอีหล่ะแต่ว่าเห็นพ่อคักๆอุ้มไก่น่ะอุ้ม
ค่ะ
เพิ่นสิเอาไปตีแล้วว่าแต่
อืม
ไก่นั่นแดงจึงครึ่งเด้
อืมไก่ตัวสีแดง
ไก่น่ะตัว สีแดงเด้
ค่ะ ตัวบักใหญ่เลยแม่นบ่
ตัวบักใหญ่
อืม
ไก่ผู้แล้วสิเอาไปตีเราอ่ะเราอุ้มเอา
ค่ะ อืม
ไก่นั่นใจมัน งามคัก
ค่ะ
ยังว่า
บ้านนี้ สิขอถามคุณแม่ได้บัดนี้ บ้านเลขที่ ที่คุณแม่ฝันว่าคุณพ่อ ผีพอเนาะ เอิ้นว่าผีพอเนาะ
เออ เออผีพ่อตัว
ผีพอของ แม่นวลนี่
เออ
อุ้มไก่เข้าไปนี่บ้านเลขที่เท่าไหร่
43
บ้านเลขที่43 มีทับมีหมู่บ่
แม่น หมู่เก่า
43หมู่เก้าเนาะ
แม่น
บ้านเลขที่43หมู่เก้า
แม่น
บ้านนี้ ผีพอนี่เสียชีวิตตอนอายุจักปี
57บ่หรือ87วะ
ให้คุณแม่คิดก่อนเนาะ ให้คุณแม่คิดก่อน
เบิ่ง ก่อน
ค่ะ
เบิ่ง อยู่ในถาดเหล่านั่น แม่ถือเลขเนี่ยแม่ไปเบิ่งอยู่ในอันถาดอยู่วัด
ค่ะ
อยู่วัดนั่นพ.ศ. 2000เท่าไดล่ะ22 97หรือ87นี่ล่ะวะเออ97 97 97อีพ่อเออ
97 เสียชีวิตตอนพ.ศ. 97หรือว่าอายุ97ปี
97ปีอีพ่อนั่นแหม
เสียชีวิตตอนอายุ97 ปี
เออ
ค่ะ เสียชีวิตตอนอายุ97ปีเนาะ
เออ
ค่ะ บาทที่นี่บ้านเลขที่ก็ได้แล้วเนาะ
จ้า
อายุผีพ่อก็ได้แล้ว บ้านนี้ถ้าให้คุณแม่ตีตัวเลขให้สิตีให้ตัวใดเพราะว่าผีพ่อนี่อุ้มไก่ตี
อุ้มไก่ไก่มันก็คือเป็นเก่าอยู่เลยล่ะนะ
ค่ะ ไก่ก็เป็นเก้า
ไก่ก็เป็นเก่าเก่า แต่ว่าแม่นั่นไปอันแม่ถือเลขงวดก่อน ฝันว่าอีพ่อแล้วอุ้มไก่นั่น
ค่ะ
เลขมันออก97เด้ล่ะก็ถือเลข 30 บาท
97 97เนาะ
เออ
97ก็อายุเพิ่นเนาะคุณแม่
เออ
เพราะว่าเพิ่นมาหา
เออ
เพิ่นเสียชีวิตไปแล้วมาหามาปรากฏให้เห็นก็แสดงว่าอายุเพิ่นเนาะ
แม่น แม่น
ตีจากฝันบัดนี้ ตีจากฝันนี่ ถ้าคุณแม่ตีให้นี่ จังได๋เก่าก็มาเพราะว่ามีไก่เนาะ
เก้าแม่น
ผู้เฒ่านี่ก็เป็นเก่าอยู่แล้วเนาะ
เป็นเก้าอยู่แล้วสิเอา99ก็ได้แล้ว 997ตัวหนึ่ง
ค่ะไก่ จักโตบัดนี้ ตัวหนึ่ง
เออตัวหนึ่ง
ไก่ตัวหนึ่ง
เออ
สิบ่991บ่
เอ้ยแม่นแม่น 991เนาะ
ค่ะ เพราะว่า97นี่เป็นอายุเนาะ
แม่น เออ
97เพราะว่า1กับ7มันตัวเดียวกัน
บ่
กะติด
เอ
ไว้นำเนาะ
อๆๆแม่นแม่นติด
3 ตัว 991เนาะค่ะท่านผู้ชม
จ้าแม่นแม่น
ตีซอยกันกับคุณแม่เนาะค่ะ
แม่น
991แล้วก็อายุเพิ่นตอนเสียชีวิต97ปีเนาะแล้วก็บ้านเลขที่43 หมู่ 9เนาะค่ะ 43หมู่
เออ แม่น หมู่เก้า อืมแม่น
9แนวทางของคุณแม่ในงวดนี้เนาะ
จ้า
ค่ะ
จ้า
คุณแม่สิให้เพิ่มเติมบ่หรือให้ซ้ำนี่
บ่มี ต่อเลยล่ะอีหล่ามีส่ำนี้
ซ้ำนี่เนาะ
จ้า
ค่ะนอกเหนือจากนั้นก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านตีซอยกันค่ะตีตัวเลขออกมาซอยกันเนาะค่ะคุณแม่เพิ่นก็ตีให้991เนาะค่ะ
แม่น แม่น
991เป็นเลขตีจากฝันค่ะเป็นแนวทางของแม่นวลในงวดวันที่17มกราคม2567นี่ค่ะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านเนาะค่ะมีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับคุณแม่สุขูสุคนค่ะเอาให้คุณแม่เพิ่นไปพักผ่อนเนาะคุณแม่เนาะค่ะ
จ้า จ้าจ้าจ้า
รบกวนเวลาเพิ่นสักพักค่ะ ขอบคุณคุณแม่หลายๆค่ะบ่แพงแนวทางขอบคุณค่ะมาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของแม่นวลค่ะในงวดวันที่17มกราคม68นี่ค่ะ
จ้า
คลิปนี้เป็นคลิปแรกค่ะ แม่นวลนี่เพิ่นฝันเนาะค่ะสั่นๆฝันบ่ยาวฝันเห็นผีพ่อเพิ่นว่าค่ะ อุ้มไก่ตีมาตัวหนึ่งเพิ่นว่าตัวบักใหญ่ตัวแดงจึงครึงเพิ่นว่าค่ะ อุ้มมาสิเข้าในเฮือนเพิ่นว่าค่ะบอกแม่นวลว่าให้เปิดประตูให้แน่ว่าซั่นสิเข้าในเฮือนว่าซั่นแม่นวลนี่ก็ไปเปิดประตูให้เพิ่นว่าค่ะเปิดประตูเฮือนให้เนาะค่ะแล้วผีพ่อนี่ก็อุ้มไก่เข้าในเฮือนเพิ่นว่าพออุ้มไปแล้วเนาะค่ะ แม่นวลนี่ อยากเห็นหน้าพ่อว่าซั่น สิไปเบิ่งหน้าพ่อว่าซั่นแต่บ่เห็นเห็นแต่ไก่ว่างไว้เพิ่นว่าค่ะแล่นลัดหาพ่อหาไสก็บ่เห็นเพิ่นว่าค่ะพ่อนี่หายไปในพริบตาเพิ่นว่าค่ะ ฝันซ้ำนี่เพิ่นว่าค่ะฝันสั้นๆฝันบ่ยาวเนาะค่ะแม่นวลนี่ก็เลยให้แนวทางมากก็คือ991เนาะค่ะเลข3ตัวตีจากฝัน9ตัวแรกนี่ตีจากผีพ่อเนาะค่ะเป็นผู้เฒ่าน้ำเก่าเพิ่นว่าค่ะ9ตัวที่2นี่ตีจากไก่เพิ่นว่าไก่นี่น้ำเก่าเพิ่นว่าค่ะ แล้วก็1เนาะค่ะสุดท้ายก็คือตัวที่3ก็คือ1 1นี่ตีมาจากไก่ตัวหนึ่งเพิ่นว่าค่ะเพิ่นก็เลยให้เป็น991เนาะค่ะเลข3ตัว แล้วก็97นี่วงกลมให้เน้นเลยเพิ่นว่าค่ะถ้าฝันเกี่ยวกับผีพ่อยามใดได้โชคยามนั้นเพิ่นว่าค่ะเคยออกแล้วเพิ่นว่า97เพิ่นว่าค่ะเป็นอายุของผีพ่อตอนเสียชีวิตเนาะค่ะเสียชีวิตตอนอายุ97ปีเพิ่นว่าค่ะแล้วก็43หมู่เก้าเนาะค่ะเป็นบ้านเลขที่ของแม่นวลเองเนาะค่ะบ้านเลขที่ที่ผีพ่อนี่อุ้มไก่เข้าไปในหันเนาะค่ะ บ้านเลขที่ 43 หมู่9ค่ะ แล้วก็91เนาะค่ะ เป็นเลขตีจากฝันตัดออกมาจากเลข3ตัวเนาะค่ะ 91 ไก่นี่เป็นเก้าเพิ่นว่าไก่ตัวหนึ่งตีเป็น1เพิ่นว่าเป็น91เนาะค่ะ เลข2ตัวเป็นแนวทางของแม่นวลค่ะ ในงวดวันที่ 17 มกราคม 2568 นี่ค่ะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับแม่นวลสุขูสุคนค่ะ แต่ก็อย่าลืมตัดกับหมุนนำเด้อค่ะกันไว้อย่าลืมว่า9กับ 6 เป็นตัวเดียวกันอาจสิกลับหัวก็ได้ค่ะ แล้วก็7กับ 1 เป็นตัวเดียวกันอาจสิกลับหัวก็ได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เป็นแนวทางเว้าสู่กันฟังค่ะ ค่ะถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำนี้เด้อค่ะ คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณค่ะ